คลั่งรักไม่แผ่ว บอยเจี๊ยบอวดความหวานก่อนวาเลนไทน์มีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนๆ ได้อิจฉากันอีกแล้วค่ะสำหรับคู่ของบอยอนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดี หรือบอยพีซเมเกอร์ กับภรรยาสาวคนสวยเจี๊ยบพิจิตตา ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะโพสต์หวานครบรอบแต่งงาน 3 ปีไปเมื่อ 25 มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดทั้งคู่ยังอวดความหวานต่อด้วยการโพสต์รูปสุด cute ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ โดยเจี๊ยบพิจิตตาได้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่า "The only person that always makes my heart smile" คนเดียวที่ทำให้ใจฉันยิ้มได้เสมอ ขณะที่สามีบอยพีซเมเกอร์ก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆ ระบุไว้เช่นกันว่า เครื่องประดับมีให้วันวาเลนไทน์แต่หัวใจมีให้เธอทุกวัน ซึ่งหลังจากเพื่อนๆดารานักแสดงและแฟนๆ ได้เห็น ก็ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้เป็นจำนวนมาก พร้อมกับยังแซวอีกค่ะว่า หวานต้อนรับก่อนวาเลนไทน์เลยนะ